ขณะที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เดินทางมาให้กำลังใจนักฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ค่ะก่อนที่จะลงทำการแข่งขันนัดแรกพบกับติมอร์เลสเต โดยมาดามแป้งได้กล่าวว่าที่ผ่านมาติดตามทีมชุดนี้มาโดยตลอดยอมรับว่าซีเกมเป็นการแข่งขันที่ไม่ง่ายเพราะทุกทีมในอาเซียนพัฒนาขึ้น แต่ทั้งนี้เชื่อมั่นในศักยภาพของทีมชุดนี้ว่ามีโอกาสคว้าแชมป์หลังไม่ได้มานานถึง แปด ปี และสำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยจะลงแข่งขันในมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดแรกพบกับติมอร์เลสเตที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ สาม ธันวาคมก็คือวันนี้นะคะช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ อ่ะนี่ก็เป็นโปรแกรมนะคะคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเชียร์วันนี้กันก่อนเลยนะคะประเดิมเจอกับตีมอร์นะคะแล้วก็วันที่
ครับผม ถูกต้อง
สิบเอ็ด ธันวาคมเราจะเจอกับสิงคโปร์นะคะ
ครับผมก็เป็น
ก็เป็นทีมที่เข้ามาหลังจากที่กัมพูชาถอนตัวไปนะคะ
ถูกต้อง สองนัดในรอบแรกนี่เลนส์อาจจะห่างกันหน่อยแต่ว่าเอาวันนี้ก่อน
ค่ะ
เย็นวันนี้หนึ่งทุ่มตรงนะครับถ้าชนะตีมอร์ได้ก็รออีกทีก็หลังพิธีเปิดเลยก็คือวันที่
อืม
สิบเอ็ด นะครับจะพบกับสิงคโปร์นะครับไปให้กำลังใจกันนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบไปตอนนี้ตั๋วยังเปิดให้ลงทะเบียนอยู่นะครับกับเกมแรกของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยครับ
ค่ะ